A club isn't the best place.
อย่างนั้นเหรอครับ ถ้าความรู้ นะรู้ในสิ่งที่มันไม่จำเป็นเนี่ย ผมว่ามันจะมาทำลายล้างทำลายชีวิตของคุณนะ เสมือนอย่างนี้ ถ้าคุณซื้อของที่มันไม่จำเป็นนะครับ ในอนาคตคุณก็ต้องขายของสิ่งนั้นอยู่ดี หรือถ้าคุณไม่ขายของสิ่งที่มันไม่จำเป็นที่คุณซื้อมากูต้องเก็บเอาไว้ แล้วบางทีมันก็ไม่เกิดประโยชน์ด้วยบางทีมันทำให้คุณเนี่ยรกรุงรังไปด้วยในสิ่งของที่คุณซื้อมาเพราะมันไม่จำเป็น knowledge skill ความรู้หรือทักษะด้านความความคิดก็เหมือนกันถ้าคุณไปเรียนในสิ่งที่มันไม่จำเป็น แล้วมันมันจะมันจะมีประโยชน์อะไรครับคุณต้องเสียเวลาเสียสมอง เซลล์สมองเนี่ยมันตายวันละสองแสนกว่าเซลล์ แต่คุณกลับไปเสียเสียเวลากับสิ่งที่มันไม่จำเป็นแล้วมันมาทำลายล้างคุณด้วย จริงไหมฮะ ดังนั้นถ้าคุณจะเรียนรู้คุณจะต้องคุณเรียนรู้ในสิ่งที่มัน มันทำให้คุณเนี่ยเอาไปใช้ใน ในในเทรนด์ปัจจุบันนี้ดีกว่าไหม แต่คุณกลับไปเรียนรู้ในสิ่งที่มันทำลายล้างคุณโดยที่คุณไม่รู้สึกตัว แล้วคุณก็จะหมดแรง และบางทีก็หมดตัวในที่สุดด้วย นะบางคนเนี่ย ตายในที่สุดนะผมพูดเนี่ยผมพูดความจริงนะ ผมอยู่กับ Thailand Insurance มาสามสิบปี บางคนตายเพราะ ความรู้ผิดทาง ที่มันมาทำลายมากัดกินกัดกร่อนชีวิตของเขาจนตาย พูดง่ายๆว่าตายคางานแล้วฮะถ้าภาษาราชการเรียกว่าตายในหน้าที่ แล้วมันคุ้มไหมล่ะครับ ทุกคนอยากสบายทุกคนอยากมีความสุขทุกคนเป็นผู้ที่อยากได้รับการบริการ แล้วไงครับเรากลับไปทำงานบริการแล้วก็ต้องให้บริการไหมครับ ท่านใดที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าสายพันธุ์ เอฟ เอส นะสายพันธุ์เขาเรียกว่า มือสังหารด้านการเงินท่านจะเข้าใจนะในสิ่งที่ผมพูดผมพูดอย่างนี้มาประมาณเกือบเกือบยี่สิบปีแล้ว และผมก็ทำอยู่ก็คือไม่เอาเครื่องพันธนาการมามัดใส่ตัวคือผมจะเรียนแต่ความรู้ทำเงินความรู้ที่ทำให้ชีวิตสบายเท่านั้น และมันดีกับใครครับมันดีกับเราไงเมื่อเราสบายลูกล่ะครอบครัวล่ะ คนรอบข้างล่ะสบายด้วยไหมฮะสบายด้วยมันเป็นอานิสงส์ ดังนั้นถ้าเราสร้างเหตุอะไรไว้เราต้องได้รับผลของเหตุนั้นที่เราสร้าง เปรียบเสมือนว่าถ้าท่านมีเมล็ดพันธุ์ดีมีแล้วมีผืนนาดีกับผืนนาเลว ท่านเอาเมล็ดพันธุ์ดีของท่านเนี่ยโยนไปในผืนนาดี เมล็ดพันธุ์มันก็งอกเงยเติบโต นะแล้วก็ให้ผลผลิตในที่สุดแต่ถ้าท่านเอาเมล็ดพันธุ์ดีของท่านไปโยนในผืนนาเลว ผมถามจริงมันจะงอกไหมครับ ถ้าจะงอกก็งอกแบบทุลักทุเลงอกอะครับ จริงไหมฮะดังนั้นถ้าเกิดท่านเอาความรู้ที่มันเป็นขยะ ความรู้ไวรัสเนี่ยเข้าไปในสมองของท่านเนี่ย นะฮะซึ่งท่านกำลังมองว่ามันเป็นความรู้ที่ดีเนี่ย ตรงนี้ฮะมันต้องโยนิโสไงมันต้องตรึกมันต้องพิจารณาอย่างแยบคายว่าความรู้อะไรที่มันช่วยทำให้เราสบายกับความรู้อะไรที่มันจะทำให้เราลำบากในอนาคต สำคัญนะ ที่ผมพูดมาเนี่ยไม่มีใครเขาพูดหรอกครับ นะแต่ผมพูดจากประสบการณ์ล้วนๆ ที่ผมได้สั่งสมมาและผมมีความสบายในที่สุดทุกวันนี้ ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย และความรู้นั้นน่ะมันไม่เข้ามาในสมองผมทำให้ผมไม่ต้องไปเหนื่อยในการบริการ ไม่ต้องเหนื่อยในการเขาเรียกว่า maintenance บำรุงรักษา หลังจากที่ผมได้ลงมือทำแล้วหรือปลูกแล้วอะพูดง่ายๆหรือขายแล้วอะพูดง่ายๆดังนั้นทุกคนต้องการรับการบริการทุกคนไม่ต้องการการไปบริการ จริงไหมฮะ ทุกคนต้องการความสบายเอาใจใส่ดูแลมันเป็นอย่างนี้ทุกคนครับธรรมชาติของจิต แต่เราสร้างเหตุอะไรไว้อะเราสร้างเหตุแห่งการต้องบริการไง เหตุแห่งความเหนื่อย เหตุของความหมดตัวเหตุของความหมดแรงและเหตุของการเสียชีวิต อ่ะผมถามท่านว่า วันวันหนึ่งเนี่ย ในกอเนี่ยต้องบริการเดินทางไปนู่นไปนี่โครมหลับลงข้างทาง นะฮะเห็นไหมเห็นไหม พูดอย่างนี้ชัดไหม บางคนเหนื่อยในการบริการจนตาย ตายคามือผมเลยนะฮะ ผมบอกให้ผมอยู่ทะเลมาสามสิบปี ที่ผมพูดในความจริงดังนั้นความรู้ที่เป็นไวรัสเนี่ย ที่เขากำลังยัดเยียดให้ท่านเนี่ย นะฮะ ใครได้ประโยชน์ครับ มองให้เป็นนะ มองให้ลึกผมพูดได้เท่านี้ ผมพูดมากไปกว่านี้ไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้เฉพาะที่จะต้องคุยกัน นะใน ใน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 วงแคบหรือการเรียนการเรียนเฉพาะ เฉพาะกลุ่มนะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้เราสบายนะฮะเหมือนผืนนาดีกับผืนนาเลวนะครับ ท่านต้องตระหนักความรู้ดีกับความรู้ที่ทำให้เราแย่ความรู้ที่ทำให้เราเนี่ย นะ ทำให้เรามันมันมาช่วยเราในการทำงานกับความรู้ที่ทำให้เราเนี่ย นะเหนื่อยในอนาคตเนี่ยท่านว่าความรู้อันไหนดีกว่ากัน ดังนั้นแสวงหาความรู้ให้ดีความรู้ที่ทำให้ท่านเนี่ยมีความยั่งยืนในอาชีพนี้ต่อไปในอนาคตอย่างสบายนะครับไม่ใช่อย่างเหน็ดเหนื่อยนะ นะโอเคไหมฮะ ดังนั้นก็บอกว่านี่คือทางเขาเรียกว่าหนทางหรือทางแห่งมาของความสำเร็จหรือทางมาของความของเบี้ยประกัน นะฮะ ทางมาแห่ง ความ มั่งคั่งเวล นะดังนั้นยิ่งเริ่มเร็ว การที่เรามีความรู้เนี่ยยิ่งเริ่มเร็วเนี่ยยิ่งดี ดีต่อใครครับดีต่อเราเนี่ย เหมือนกับ เราออมเงินนะครับถ้าเราออมเงินนะออมเงินออมคืออะไรอย่างนี้เงินออมคือรายได้ลบรายจ่าย ถูกไหมฮะ แต่ปัจจุบันนี้ผมถามจริงใครจะเอาเงินมาออมนั่นไง ใช่ไหมแล้วเราจะพูดยังไง อ่าเราจะมี skill ทักษะในการที่เราจะต้องหักล้างทางความคิด ให้เขาเห็นคุณค่าของการออมได้อย่างไร ในเมื่อเงินเฟ้อปัจจุบันนี้ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครจะเอาเงินมาออมครับแต่ทุกคนต้องออม นี่คือกฎของความมั่งคั่ง นั้นทำยังไงครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยเอารายได้ลบรายจ่ายเหลือเงินออมแล้วมันเหลือไหมล่ะครับดังนั้นทำยังไงครับ ต้องเก็บแล้วค่อยใช้ไงครับ นี่คือเทคนิคนะนี่คือปรัชญานี่คือ ตรรกะพื้นฐานนะ นะครับคุณมีได้เอาเดือนละหมื่นอ่ะคุณเก็บหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะที่เหลือใช้ให้หมดนะแล้วมันเหลือไหมล่ะครับเหลือไงเหลือหนึ่งร้อย จริงไหมฮะ บางทีมันต้องมี paper บางทีมันต้องมีคลิปบางทีมันต้องมี banner ในการ ยืนยันนะฮะความชัดเจนหรือการยอมรับ ในการสนทนา ต่อหน้าลูกค้า นะ สมัยก่อนเนี่ย ผมเชื่อหลายๆท่านที่ฟังผมอยู่ไม่ทัน นะผมว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ทันแพ็คลิงก์อ่ะ ท่านรู้จักแพ็คลิงก์ไหมครับ เมื่อก่อนนะติดเอวอ่ะนะผมเป็นคนใช้แพ็คลิงก์คนแรก เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วแพ็คลิงก์ปัจจุบันนี้มันมีไหมฮะมันไม่มีเป็นที่ทับกระดาษเนี่ยผมเอามาทับกระดาษเนี่ยแพ็คลิงก์ นะฮะ ดังนั้นความรู้มันต้อง up trend มันต้อง new trend มันต้องเป็นความรู้ที่ตลาดปัจจุบันต้องการ ไม่ใช่ความรู้เก่าความรู้เก่ามาใช้กับปัจจุบันบางทีมันไม่ได้แล้ว และไอ้ความรู้ใหม่ไปใช้ในอดีตก็ไม่ได้นะครับ มันต้องเป็นความรู้ที่มัน อ่าเป็นเทรนด์ในปัจจุบัน เงินเฟ้อ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ จำเป็นต้องออมไหมครับจำเป็นต้องลงทุนไหม ลงทุนจะบอกออมได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าต้องใช้คำว่าลงทุนดีกว่า ลงทุนในไหนล่ะครับนี่คือความรู้ไงครับ ลงทุนในประกันเหรอลูกค้าก็ได้ไงครับ แล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีวิธีพูด
พรุ่งนี้ถ่ายถึงเช้า
อยู่อยู่
ถึงเนาะ เดี๋ยวจะนัดถึงโมง
ได้ได้
ไม่เกินสิบโมง
อ่าได้ ได้ดังนั้นกำลังบอกว่าการที่เรา มีความรู้ใหม่ที่เราจะต้องพัฒนา ในเรื่องเกี่ยวกับ skill knowledge skill ทักษะ นะครับในเรื่องเกี่ยวกับการตลาดเนี่ยโดยเฉพาะ เรื่องเกี่ยวกับการตลาดใหม่ๆ ในออฟไลน์ออนไลน์ นะการสร้าง YouTube การสร้างคอนเทนต์ นี่คือความรู้ใหม่ทั้งสิ้นที่ท่านต้องปรับตัวและพัฒนามีสอนเยอะครับบางท่านก็เป็นอยู่แล้ว แต่ท่านใช้มันมากพอไหม เนี่ยดูนะฮะเดือนที่แล้วผมเนี่ย เดือนที่แล้วผมนะ มาถึงเดือนเดือนวันที่ผมพูดเนี่ยคือหนึ่งกันยาเอาเดือนกรกฎาเนี่ยผมมีเบี้ยตีเป็นล้านหนึ่ง ตีเป็นล้านหนึ่งนะฮะเบี้ยนะตีล้านหนึ่งเดือนสิงหาผมมีเบี้ยตีไปอ่ะแปดแสนกว่าแปดแสนนะฮะ เห็นไหมฮะแต่ผมมีกี่อาชีพครับ ผมมีเก้าอาชีพปัจจุบันนี้เหลืออยู่ที่หกอาชีพเพราะโควิดจัดการผมไป สองสาม อาชีพ แต่ทำไมผมมีเบี้ยด้านนี้ เป็นหลักล้านผมเป็น เอ็ม ดี ดังนั้นมันก็มีเหตุปัจจัยฮะ เหตุปัจจัยที่ทำให้ผมเป็นเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะรายละเอียดเดี๋ยวดูกันนะครับอันนี้ผมประมาณนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมต่อกับอีกคอนเทนต์หนึ่งให้ท่านได้ฟังต่อนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมพระโอนะครับก็คงจะรู้กันอยู่เนาะนะฮะโอเคแนะนำนิดนึงผมสามสิบสามอ่าสามสิบปีโดยประมาณนะผมมีทั้งหมดเก้าอาชีพปัจจุบันนี้เหลือประมาณเจ็ดอาชีพด้วยกันโอเคครับมาดูนะเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วเนี่ยคือเดือนสิงหาเนี่ยนะครับสิงหาเนี่ยผมมีเบี้ยที่แปดแสนอ่ะดูนี่ดีกว่านี่นี่ นะนี่คือกรกฎาผมมีตีเป็นล้านหนึ่งอันนี้คือสิงหาที่เก้าแสนอาตีแปดแสนนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมแต่ผมมีหมด เจ็ดอาชีพ แต่ผมมีตรงนี้ถ้าเหตุผลเพราะอะไรครับ เหตุผลมันมีหลากหลายประการนะครับนะ ดังนั้นยิ่งคุณเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่เนี่ยพลังของการทบต้นก็คือ มันจะมีมากทันที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้นะมันจะ double power นะครับก็คือพลังทวีเนี่ย นะหรือจะเป็นเรื่องการเก็บออมก็ดีก็คือ ยู แอล โดยเฉพาะ ยู แอล Wealthy เนี่ยถ้าเราเริ่มต้นดีไม่ว่าจะเรียนก็ดีหรือเก็บออมก็ดี นะการเริ่มต้นที่เอาความรู้ใหม่ๆเข้าไปโดยเฉพาะเอาน้ำดีเข้าไปไล่น้ำเสีย คือไอ้ความรู้ใหม่ๆอ่ะนะไปไล่ความรู้เก่าๆที่มันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยยิ่งเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับนะนี่คือสิ่งที่ผมพยายามอัพตัวเองนะครับเอาความรู้ใหม่มาพัฒนาในงานทุกๆงานของผมนะครับ ในงานทุกๆงานของผม นะผมมีเวลาเรียนตลอดเวลายกเว้นตอนหลับตื่นมาผมก็เรียน นะกลับบ้านไปผมก็เรียนเรียนจนนอน ในการเรียนมันมีเรียนหลากหลายวิธีไม่ใช่เรียนแต่ insurance อย่างเดียวไม่ใช่ นะต้องเรียนหลากหลายเขาเรียกว่าความรู้รู้รอบอ่ะจำเป็นต้องเรียนรู้นะฮะการศึกษาความรู้ที่มีประโยชน์ต่อตลาด New Trend เนี่ย ก็เสมือนการมีทรัพย์ที่เพิ่มมูลค่าคือความรู้ทำเงิน นะฮะหมายว่าฮะคุณต้องเรียนรู้นะสิ่งที่มีประโยชน์นะต่อตลาดนะ ไม่ใช่งานของเรานะไม่ใช่ insurance นะ ต่อตลาดของเราเพื่อ เราจะได้มา adapt ในงานของเรา โดยเฉพาะตลาดด้านการเงินเทรนด์ปัจจุบันนี้เป็นยังไง ความรู้เหล่านี้สำคัญมาก นะครับไม่ใช่ความรู้แต่ insurance อย่างเดียวไม่ใช่นะโดยเฉพาะสาย protect เนี่ย นะครับมันทำให้เราเหนื่อยเราควรจะไปสาย saving บ้างเก็บออมเงินเฟ้อ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านต้องมีความรู้ด้านนี้กับเทรนด์ปัจจุบันนี้เป็นยังไง และลงทุนปัจจุบันนี้ต้องลงทุนกับอะไรเนี่ยเทรนด์แบบนี้ท่านต้องมีความรู้นะครับนะเพื่อเอามา adapt ใช้ในพอร์ตอะไรฮะ ยู แอล ของเราเนี่ย ยู แอล Wealth ไม่ใช่ ยู แอล ธรรมดานะต้องเป็น ยู แอล Wealth ด้วย เห็นไหมครับนะเนี่ย ยู แอล มันมีข้อดีอะไรบ้างเยอะแยะมากมายเลย ที่ผมประมวลมานี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ผมพูดเมื่อท่านดูนะฮะผมพูดเมื่อปีหกสี่ว่าอีกเก้าปีโลกเราอาจจะเข้าสู่เศรษฐกิจถดถอยภายใต้เงินเฟ้อ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่คาดเชื่อนะที่ผมพูดมาเมื่อปีหกสี่ว่าอีก แปดเก้า ปีเนี่ย แต่ปัจจุบันเนี่ยผ่านมาปีเดียวคือปีที่ผมพูดเนี่ยณวันนี้คือหนึ่งกันยาหกห้าเนี่ย เงินเฟ้อ แปดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะประเทศเราอะ เห็นไหมฮะ คือมันเป็นเขาเรียกว่าอัตราเร่งความเสื่อมของเงินเนี่ยมันสูงขึ้น ประเทศลาวจะล่มสลายเพราะเงินมันด้อยค่าลงเห็นไหมฮะ นี่คือสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าความรู้รอบเนี่ย นะฮะ สิ่งเหล่านี้มันจำเป็นนะครับยิ่งเราเริ่มเร็วเท่าไหร่พลังของการทบต้นจะยิ่งเร็วก็คือความรู้เนี่ยคือความรู้ หรือว่าเรา มี leverage ในพลังทวีในการบริหารการเงิน นะครับหรือเป็นความรู้ก็ตามเป็นความรู้ใหม่ๆอ่ะมันจะเป็นพลังหรือมันเป็นทรัพย์ที่ทำให้งานของเราเนี่ยมันจะเกิดพลังทวี นะครับ นั้นจำเป็นนะจำเป็นมากๆนะในการที่เราต้องมีความรู้ใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะเครื่องมือสร้างเบี้ยเนี่ยตลาดบนเนี่ย ผมถามจริงๆคนมีอันจะกินแล้วเนี่ยท่านคิดว่าเขา จะมีพฤติกรรมอย่างไรครับ ตลาดบนเนี่ยที่มีอันจะกินแล้วอ่ะเขาก็ต้องมีพฤติกรรมหาที่ลงทุนของเงิน ที่ไม่ใช่ธนาคารจริงไหม คนมีอันจะกินแล้วเนี่ยก็ มีสถานะตลาดบนเนี่ยนะครับก็ ก็นะเรื่องกินเรื่องเที่ยว เรื่องสายสัมพันธ์ จริงไหม เรื่องท่องเที่ยวจริงไหมทั้งในประเทศและต่างประเทศ อิคิไกอย่างมีคุณค่าเราเวลาเราเข้าหาลูกค้าตลาดบนเนี่ยเราก็จะเข้าไปแบบอิคิไกคืออย่างมีคุณค่าเรียกว่ามี value value คือตัวเราจะมีมูลค่าในการเข้าไปพบลูกค้า ไม่ใช่เข้าไปปุ๊บด้วยอะไรฮะ insurance ภาษาไทยเรียกว่าประกันชีวิตเนี่ยลูกค้าหนีไหมครับเราเข้าหน้าบ้านลูกค้าออกหลังบ้านเราเข้าหลังบ้านลูกค้าหนีหน้าบ้าน จริงไหมฮะ และมันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เป็นร้อยปีแล้วฮะพฤติกรรมเนี้ยแล้วเข้าจนปัจจุบันนี้มันก็เป็นแบบนี้ แล้วเราทำยังไงครับ ให้งานเราโตขึ้น ให้งานเรามี มีความมีความ success ในด้านเบี้ยและด้านคน ก็ต้องตลาดสายสัมพันธ์ไง นะที่บอสของเรา นะ บอกมาประจำบอกมาตลอดมาทุกปีอย่างเช่นแม่ยก อย่างเช่นสายเปย์อย่างเงี้ย After Follow to Thai Life อย่างเงี้ย อิคิไกอย่างเงี้ย เห็นไหม โอโมเตนิชิอย่างเงี้ย เห็นไหมนี่คือสิ่งที่บอสของเรากำลังรณรงค์แล้วนี่คือเครื่องมือเนี่ยเพิ่มคนเพิ่มตลาดเพิ่มเบี้ยเพิ่มคนตลาดบน Good Customer Relationship เนี่ย มุมมองธุรกิจใหม่ด้วยสายสัมพันธ์คือการสร้างความยั่งยืนในธุรกิจของเรา After Follow Tour Thailand มันจะมี end to end ซ่อนอยู่นะครับ เนี่ยท่านต้องเอาสิ่งนี้ไปหาลูกค้า ท่านต้องเป็นผู้ให้เขาก่อนนะครับการที่เราเป็นผู้ให้เนี่ยสร้างสายสัมพันธ์เนี่ย แล้วเดี๋ยวมันจะได้รับมาแบบ infinity แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายที่จ้องแต่จะเอาเนี่ยมันก็ได้ครับแต่มันได้แค่เขาเรียกว่าเฉพาะหน้าแล้วก็จบ แต่ถ้าเป็นผู้ให้โดยเฉพาะให้ด้วยสายสัมพันธ์เนี่ยให้ด้วยความรู้สึก need ให้ด้วยความรู้สึกเขาเรียกว่า อ่า อ่าสมายอ่ะอ่าอะไรนะให้ด้วยความยินดีและ มีความสุขในการให้ ลูกค้าจะสัมผัสได้ นะบริการแบบ เรียกว่า ลูกค้าประทับใจ หาที่อื่นไม่ได้ เนี่ยเขาเรียกว่าการบริการแบบยั่งยืนเนี่ย แล้วธุรกิจเราก็จะยั่งยืนตามไปด้วย พาลูกค้าท่องเที่ยว นะครับ นะ นะไม่ว่าจะเป็นไหนก็ตามเอาลูกค้าลูกค้าชอบสายบุญเอาไปอินเดีย นะครับลูกค้าชอบสายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เอาไปนี่นครนครธมสวยงามมาก นะครับ นะหลวงพระบางอย่างเงี้ยสวยงามมาก เนี่ยล่องเรือสำราญเงี้ย ท่านต้องทำแบนเนอร์เนี่ยสิ่งเหล่านี้ท่านต้องทำแบนเนอร์เพื่ออะไรฮะเพื่อให้เขาเห็นภาพ นะต้องทำคลิปวิดีโออย่างนี้อ่ะดูนะ
When the night has come
ครับ คลิปนี้เป็นเห็นไหม
and the
ท่านต้องทำสิ่งเหล่านี้ในโลกปัจจุบันนี้ในเทรนด์ปัจจุบันนี้เรื่องกินเรื่องเที่ยวตอนนี้คนกำลังหลั่งไหลในการท่องเที่ยวโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยเพราะว่าอะไรมันอั้นกันมาสามปีแล้ว เห็นไหมฮะ แต่ท่านทำอะไรอยู่บางท่านก็ยังขายแต่ insurance ก็คือประกันชีวิตอยู่ก็ไม่ได้ผิดไงแล้วถามว่ามันไปถึงไหนแล้วครับ คนที่เขาสำเร็จท่านไปดูนะครับคนที่เขาติด เอ็ม บี เอ็ม ดี เขาสายสัมพันธ์ทั้งสิ้น ดังนั้นผมอยากจะให้ คลิปลิงก์นี้นะฮะนะเป็นประโยชน์กับท่านในเรื่องเกี่ยวกับ นะ การสร้าง double นะ power คือการสร้างพลังทวีในด้านเกี่ยวกับความรู้ก็ดีในการเรียนสายสัมพันธ์ก็ดีในการด้านเกี่ยวกับการบริหารการเงิน ยู แอล Wealthy ก็ดี ดังนั้นท่านต้องมีความรู้ใหม่เพื่ออัพเทรนใน กระแสปัจจุบันนี้ว่าเทรนด์ปัจจุบันนี้ไปอย่างไหนไปอย่างไรต้องการแบบไหน แล้วท่านตอบสนองกับเทรนด์ลูกค้าแบบไหนอย่างไร นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับภาคโอนะครับมีอะไรสอบถามก็สอบถามได้ตามนี้ไลน์นี้ Facebook นี้นะโทรมาก็ได้มาคุยกัน นะความรู้ผมเติมให้ครับนะ ดังนั้นเราแบ่งปันกันดีกว่ามีอะไรเรามาแชร์กันแบ่งปันกันนะครับสวัสดีครับ